สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักยี่ห้อ KOMATSU นะครับอ่าเป็นรุ่น ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพิมพ์นิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตัวนี้นะฮะขึ้นชื่อเรื่องการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะฮะอ่าไฟฟ้าเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับแมนนวลทั้งคันเลยนะครับอ่านี่นะแล้วก็เจ้าตัว ห้าหนึ่งศูนย์ แบบนี้นะครับเขาก็จะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่ หนึ่งจุดสอง คิว แบบนี้นะครับนี่นะฮะอ่าบุ้งกี่ หนึ่งจุดสอง คิว นะสภาพบุ้งกี่เนี่ยก็มาเนื้อเต็มเลยนะครับไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับอ่านี่นะฮะแล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของขนาดยางนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ยางเป็นยางเบอร์ สิบหกจุดเก้า ยี่สิบสี่ นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์ หนึ่งจุดสอง คิว แบบนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูสภาพเกียร์กันนิดหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ torque เลยนะครับเน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับเป็นเกียร์ torque ธรรมดาเลยนะครับ อ่านี่นะครับเป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้เลยนะครับสภาพเกียร์ก็มาแห้งดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนไหลออกมาจากตัวลูกเกียร์เลยนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบธรรมดาเลยนะครับไม่มีไฟฟ้าอะไรเลยนะฮะเป็นสี่สูบธรรมดาเลย นี่นะครับเครื่องมาสวยนะครับแห้งดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนไหลออกมาจากตัวเครื่องยนต์เลยนะครับนี่นะฮะ อ่าห้าหนึ่งศูนย์ตัวพิมพ์นิยมนะครับท่านใดที่กำลังตามหานะฮะต้องรีบจัดนะตัวนี้นะครับนี่นะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ในฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับแล้วก็เจ้าตัวรหัสเครื่องของเขานะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU สี่ ดี หนึ่งร้อยห้านะครับตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูสภาพอีกฝั่งหนึ่งใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับเครื่องเนี่ยแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับแล้วก็การทำงานของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแล้วก็เงียบดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์เลยนะครับอ่า นี่นะครับแล้วก็ช่วงแขนของเขาเนี่ยก็สวยนะครับเรียบเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดำตรงไหนเลยนะครับเนี่ยสวยนะครับอ่าโอเคอันนี้จะเป็นสภาพรอบคันของเขานะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในสภาพที่นั่งด้านบนคนขับกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลองขับ test กำลังเกียร์กำลังปั๊มให้ดูกันนิดนึงนะครับเราจะได้รู้ว่าการทำงานของเขาเนี่ยแรงดึงเป็นยังไงนะครับไปไปดูกันครับนี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้จะเป็นหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก KOMATSU ห้าหนึ่งศูนย์คันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ นี่นะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น control คู่แบบนี้นะครับระบบ control คู่นะฮะแล้วก็เจ้าตัวเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามเกียร์นะครับเดินหน้าสามเกียร์ถอยหลังสามเกียร์แบบนี้นะครับเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวมาลอง test ระบบปั๊มกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูก่อนนะครับ นี่นะ อ่าปั๊มแรงนะกดตัวได้แบบสบายๆเลยนะครับ อ่า อ่าแล้วก็จังหวะการยกแขนขึ้นลงนะฮะคว่ำหงายนะก็ทำได้ไวตามไม้ตามมือดีปกติเลยนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าก็ถือว่าปั๊มแรงพร้อมใช้นะเดี๋ยวมาลอง test ระบบเกียร์กันนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะลองจากเกียร์หนึ่งนะฮะเกียร์สองเกียร์สามไล่ไปทีละเกียร์นะครับ นี่นะ อ่าเดินหน้าเกียร์หนึ่งนะครับ อ่า เกียร์สองนะครับ อ่าขออภัยถอยหลังเกียร์หนึ่งนะถอยหลังเกียร์หนึ่งนะครับเดี๋ยวลองเกียร์สองกันบ้างนะครับเริ่มจากเกียร์เดินหน้านะครับ นะเกียร์สองนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะ ก็ถอยหลังนะฮะเกียร์สองนะครับ เปิดนะครับ อ่าเกียร์สามนะครับ เปิดนะครับ เดี๋ยวลองเดินหน้าเกียร์สามครับผม นะฮะ เนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับพวงมาลัยก็หมุนได้นิ่มๆดีปกติหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะจังหวะการใส่กงใส่เกียร์เนี่ยก็ทำได้ smooth แล้วก็นิ่มดีมากๆนะครับอ่าเกียร์แรงใช้งานได้ครบนะครับตัวนี้นะครับ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test นะฮะเบื้องต้นนะครับของตัวห้าศูนย์คันนี้นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับของรถจอรถขอไปลิ้นพันนะฮะเป็นสภาพภายในนะครับของตัวรถตัก KOMATSU ห้าหนึ่งศูนย์คันนี้นะครับก็ถือว่าพร้อมใช้เลยนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU ห้าหนึ่งศูนย์คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะครับตอนขับทดลองใช้งานของเขาเนี่ยแบบเต็มสูบเต็มระบบนะครับแล้วก็เป็นวิดีโอรอบคันนะฮะแบบละเอียดเลยนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อในการประกอบการตัดสินใจนะนี่นะคันนี้ก็มาพร้อมใช้นะฮะเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแล้วก็แรงดีปกติหมดเลยนะครับอ่าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับรถตัก KOMATSU ห้าหนึ่งศูนย์คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ